สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ใครที่เกิดราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์ลองเข้ามาเช็คดวงดูดวงของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ จะมีดีมีแย่อย่างไรนะคะ สิ่งไหนที่ควรระวังนะคะ ก็ลองเข้ามาเช็คดวงคร่าวๆดูนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนของคุณเป็นดาวอาทิตย์นะคะ ด้วยความที่เป็นราศีสิงห์เนี่ยบุคลิกทั่วไปก็จะเป็นคนเจ้าอารมณ์อารมณ์ร้อนนะคะ เป็นคนรักเกียรติรักศักดิ์ศรี เป็นคนที่ ไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ ด้วยความที่เป็นสิงห์เนี่ยก็มีความเป็นผู้นำนะคะ หรือ ไม่ชอบในเรื่องของการเดินตามใครนะคะ ชอบเป็นผู้นำนะคะ ต้องเป็นหัวหน้าคนอะไรเงี้ยหรือเป็นนายคนนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ ดาวเจ้าเรือนของคุณก็คือดาวอาทิตย์นะคะ ราศีสิงห์นะคะ ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงดาวอาทิตย์ของคุณเนี่ยนะคะ ไปอยู่ในเรือนสุภะมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงนะคะ หรือมีโอกาสที่จะมีความโชคดีบางอย่างเข้ามาในชีวิตนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์หรือคุณมีโอกาสที่จะเข้าใกล้ศาสนามากขึ้นไหว้พระสวดมนต์มากขึ้น รู้สึกว่าปลงกับชีวิตมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่ ฟังธรรมมากขึ้น เช่น เปิดธรรมะฟังนะคะ สวดมนต์ไหว้พระมากขึ้นนะคะ หรือกำหนดจิตกำหนดใจตัวเองมากขึ้น ทบทวนตัวเองมากขึ้น อยู่กับตัวเองมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ หรือมีโอกาสเขาเรียกว่ามีโอกาสมี sixth sense มี sense มีลางสังหรณ์นะคะ หรือ มีบางสิ่งบางอย่างดลจิตดลใจนะคะ คือมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าทำอะไรเนี่ยมีโอกาสที่จะร่วงรู้นะคะ ในสิ่งที่มันพิสูจน์ไม่ได้ เช่นมี sense มีลางสังหรณ์มากขึ้น หรือเห็นในเรื่องของเห็นผีเห็นวิญญาณอย่างนี้ก็ได้นะสำหรับชาวราศีสิงห์ ต่อมาถ้าพูดถึงเรื่องการเงินนะคะ ดาวการเงินของคุณนะคะ ก็ต้องบอกว่า ตอนนี้นะคะ ดาวการเงินของคุณไปอยู่ในเรือนกัมมะด้วยนะคะ ก็การเงินของคุณนะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะคืองานที่ทำอยู่เนี่ยมันสามารถที่จะก่อเงินก่อทองก่อเงินก่อทองก่อลาภผลเข้ามาได้เป็นอย่างดีนะคะ หรือมันมีโอกาสมี เขาเรียกว่ามีช่องทางในเรื่องของการได้มาซึ่งเงิน หลากหลายช่องทางมากขึ้นนะคะ ค้นพบช่องทางใหม่ๆเข้ามาเพิ่ม หรือมีโอกาสมีรายได้เสริม รายได้คู่ขนาน มีรายได้พิเศษเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะ ถ้าเรื่องงานเนี่ยนะคะทำงานอะไรหรือดำเนินการใดๆเกี่ยวกับงานเนี่ยมีโอกาสที่จะ มีความโชคดีในเรื่องของงานการเกิดขึ้นทำงานตรงนี้ก็ก่อเงินก่อทองหรือคิดจะทำอะไรบางอย่างหรือลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยในเรื่องของงานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้กำไรเข้ามานะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้นะเรื่องเงินเนี่ยมีงาน งานที่ทำอยู่เนี่ยสามารถก่อเงินก่อทองได้สร้างเงินสร้างทองได้นะคะจะเป็นในลักษณะนี้มีโอกาสมีรายได้คู่ขนานรายได้เสริมรายได้พิเศษรวมไปถึงนะคะดาวการงานของคุณนะคะมีโอกาสที่จะมีงานมากขึ้นงานคู่ขนานมีหลากหลายงานให้ได้ทำนะคะท่านใดที่ตกงานไม่มีงานทำมีโอกาสที่จะมีงานทำเกิดขึ้นก่องานเกิดงานเพิ่มขึ้นนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้นะสำหรับชาวราศีสิงห์แต่แต่ต้องบอกว่าดาวการงานของคุณมันมีดาวราหูด้วย นะคะมีพุธกับราหูร่วมกันก็มีโอกาสมีศัตรูมีคู่แข่งมีคนอิจฉามีคนริษยานะคะ หรือ ไว้ใจใครไม่ได้นะคะหรือท่านลงทุนร่วมหุ้นหรือทำธุรกิจอะไรกับใครที่มันเป็นนิติกรรมคู่คู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนเนี่ยมีโอกาสถูกโกงถูกโกงถูกหลอกถูกเอารัดเอาเปรียบ นะคะจะเป็นในลักษณะนี้หรือเจอลูกค้าที่ เจอลูกค้าที่ไม่ดีไม่ซื่อสัตย์นะหรือว่าเจอลูกค้าที่ เจอลูกค้าที่ไม่ดีถ้าพูดถึงงานนะมีโอกาสถูกโกงถูกหลอกโดยภาพรวมนะคะสำหรับเรื่องงานนะท่านท่านใดที่ทำงานธุรกิจออนไลน์ธุรกิจค้าขายอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสเจอลูกค้าที่ไม่ดีเจอลูกค้าหัวหมออย่างนี้ก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องงานท่านใดที่ทำงานประจำเนี่ยนะคะก็มีโอกาสมีคนอิจฉามีคนริษยาถูกกลั่นแกล้งถูกนินทาอะไรจะเป็นในลักษณะนี้นะคะแล้วก็ต่อมาถ้าเป็นในเรื่องของ ถ้าดูในเรื่องของคู่ครองนะคะคู่ครองของชาวราศีสิงห์สำหรับคนมีคู่นะคะดาว ดาวที่ลอยอยู่ในเรือนคู่ครองคนรักเนี่ยตอนนี้เป็นดาวพฤหัสบดี นะคะก็พฤหัสบดีดาวพฤหัสไปอยู่ ในเรือนมรณะก็มีโอกาสที่คู่จะเจ็บป่วยนะคะท่านที่มีคู่คู่มีโอกาสเจ็บป่วยคู่มีโอกาสอยู่ไกล อยู่ไกลกันนะอยู่ไกลกันกับคู่ห่างเหินมากขึ้นนะคะหรือคุณกับคู่ไม่มีเวลาให้กันมากขึ้นไม่ได้พูดคุยกันเวลาเอาใจใส่กันและกันอาจจะน้อยลง เวลาในการถามสารทุกข์สุขดิบอาจจะน้อยลงนะคะจะเป็นในลักษณะนี้นะแล้วก็ให้ระวังคู่ของคุณเจ็บป่วยด้วยนะคะด้วยโรคแปลกๆอย่างนี้ก็ได้นะคะต่อมาถ้าคนคนโสดความรักคนโสดเนี่ยต้องบอกว่า คนโสดท่านมีโอกาสที่จะเจอคนที่เป็นม่ายเช่นพ่อม่ายแม่ม่าย นะคะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณหรือเข้ามาพูดคุยกับคุณ นะคะหรือตัวคุณนั้นมีเสน่ห์ต่อพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะตัวคุณมีเสน่ห์ต่อคนที่เขา ผ่านการมีคู่มาแล้วอะไรอย่างนี้นะคะจะเป็นในลักษณะนี้นะคะแล้วก็ มีโอกาสเจอ รักออนไลน์นะคะรักในโซเชียลหรือเจอรักที่อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพคุณตุ้งต้องดูแลและระวังที่จะเป็นเกี่ยวกับระบบคอ เจ็บคอ คอเจ็บนะคะ คออักเสบ ทอนซิลไทรอยด์ ระบบภายในสตรี ระบบภายในเพศชายอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย ดวงยังบอกอีกว่า ในช่วง ตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของบุตรบริวารนะคะ ดาวบุตรบริวารเป็นดาวจันทร์นะคะ ตอนนี้ดาวจันทร์นะคะ ก็ไป อยู่ในเรือนวินาศด้วย ก็มีโอกาสมีปัญหากับบุตรบริวาร ท่านใดที่มีลูกมีหลาน มีโอกาสมีปัญหากับลูกกับหลาน ลูกหลานแข็งข้อ ลูกหลานไม่เชื่อฟังนะคะ ลูกหลานกล้าเถียงกับกล้าสวนกับเรา หรือลูกหลานบางคนนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้กับคุณ นำความเหนื่อยอกเหนื่อยใจมาให้กับคุณ เป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ หรือคุณ คือคุณอยู่ไกลลูกมากขึ้น ไม่ค่อยมีเวลาพูดคุยกันมากขึ้น คือมันจะมามีเหตุให้ห่างหายจากลูกจากหลานนะคะ ต่อมาท่านใดที่มีลูกน้องบริวาร ลูกน้องบริวาร พึ่งพาไม่ได้นะ ลูกน้องบริวารไว้ใจไม่ได้นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนะคะ ในเรื่องของลูกน้องบริวารต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะแข็งข้อด้วย กล้าเถียงเราด้วยนะ มีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่เจอลูกน้องบริวารที่ไม่ดีไม่ซื่อสัตย์นะคะ เป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ ถ้าพูดถึงดาวเกี่ยวกับเพื่อนฝูงนะคะ เพื่อนฝูงของชาวราศีสิงห์นะคะ ตอนนี้ดาวจรก็เป็นดาวเกต นะคะ ก็ เพื่อนฝูงเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะนำลาภผล นะคะ มาให้กับคุณ มีโอกาสเจอเพื่อนที่ดี เพื่อนคนไหนที่มันไม่ดีจะมีเหตุให้ห่างหายไปจากชีวิตคุณเองนะคะ มีโอกาสได้เพื่อพบเพื่อนใหม่สังคมใหม่ หรือได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนนะคะ เพื่อนฝูงมากขึ้น เป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ก็หลักๆแล้วเนี่ยนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ หรือท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ Nunyuwadee ได้นะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ